นี่เป็น deck battle อะไรเจ๊บ
คลิปเอเซลลูอาร์เนี่ยพี่เดีย
โอ้โหเป็นเอเซลที่แบบโหดโหดร้ายทารุณไหม
โหดร้ายลุ้นแน่เดี๋ยว
โอ้โหสัตว์เปลี่ยนสีไอเชี่ยนี่
หนึ่ง เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยน
สาม
สองสี่สอง ไปหนึ่ง
ได้ไหม พี่ทอยก่อนนะ
ได้
สิบห้า
สิบห้า ยี่สิบ
สิบสามโอเคพี่เริ่มก่อนเทิร์นจัว ควย แม่งตาย ผลมากูก็ทำลิสแล้วเหรอ
ใช่เอา
ผลมาทำลิสแล้วเหรอ
เอาเกียรติสามกับเกียรติกับเอาพิวออกไปแล้วก็เจียสิบสามอีกรอบ
ไอ้เฮียเล่นพ็อกซี่เมื่อกี้ยังไม่เอาอันนี้ออกเลย
อะไรนะ ไอ้เฮียแดกไตเดอร์ไอ้เด็กไม่ใช่แดกอะไรนะ
ออกมาเหรอ
ออกมาไอ้เฮียอะไร
มันชื่ออะไรนี่ด็อก
แดกอบิส
ออกมานี่ตัวนี้ออกไป
อ๋อการออกมาแล้ว
มือเหรอดูมือแป๊บ เชี่ยเอาดีเลย
ดอกสองใบ
โอเคออกละ แวน
แวน
ผ่านเจ็บผ่านผ่าน
ขมุย อติอรอเล่นนะตีไม่ได้โคโน่ไอ้โง่ แวน
ปล่อย แตนพาแวนเทิร์นจัว แวน
เข้า
โนทิก
ไปเปิดแมน พอการเลต
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เอาแล้ว รีบขนาดนั้นเชียว
พอ ไลท์ สวีไลท์ คอร์สไลท์
โอ้โหทำได้ด้วยเหรอ
คอร์สไลท์
ก็ต้องเรียนการประกาศเกรดสามเอเซลค้นหาเอเซลที่ชื่อไลท์พาโว้ย
ห้าพันคอร์สไลท์เชี่ยอีกหมื่นแปด
หมื่นแปดเลยเหรอ
เชี่ยหมื่นแปดเชี่ย
เชนี่
ซื้อซื้อ
เป็นที่อะไร
น้ำลายไหล คอ พูดแวนเชี่ย แวน
เท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพัน
หมื่นแปดบวกเก้าพันสองหมื่นกว่า
ปล่อยแวนไอ้เหี้ยสองหมื่นกว่านะไอ้สัตว์ปล่อยปล่อยแวนไอ้เชี่ย
วินได คิ
โอ้ยยังไม่ขี้ด้วยไอ้เหี้ยนี่โนทิก โอ้เหิมเกิมไง จะเหิมเกิมเกินไปแล้วไลท์
อ้าวอยู่ดีก็ได้ไตก่อนอ่ะ
ไตไอ้เหี้ย
เอาได้ไตก่อนเฉยอ่ะ
ชมพูไง
ใครทำอย่างนี้ควรไปไล่เกณฑ์หนึ่งก่อนนะ
จริงเหรอไหม
ไปเริ่มก่อน
คว่ำหนึ่งเดี๋ยวนะ
<laughs> จะได้ยืนสามแบบสองเทิร์นเลย
คอก่อน ก็อ้อเทคฐานมันทำอะไรแล้ววะกินหนึ่งปะ
กินหนึ่งกินหนึ่ง
คว่ำกินตัวนี้เลยคอมาหนึ่งตัวใช่ปะ
เกณฑ์หนึ่งก็ต่ำกว่าสองตัวเลย
จริงเหรอ
อืม
ว้าวคอตัวนี้แล้วกัน ให้พี่จั่วหนึ่งใบ จั่วใบหนึ่ง จั่วแปะ คอ
เฮ้ย
กิวคว่ำหนึ่งปึ๊บปึ๊บอ่า เดี๋ยววะอ่าตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บกินของตัวนี้
อืมเปิดก่อน
เอ่อเทคโนก่อนนะ
เปิดอ่าเปิดเปิดเปิด
หงายหนึ่งแล้วก็เทค
ไม่ไม่เทคแวนก่อน
เทคนี้นะ
ไม่ติด <laughs> ไม่ติด
ไม่ติดเลยฮะกระจอกจริงๆนี่กับกองสัตว์ อ่อนแอชิบหายเหี้ยเปิดโคตรกระจอกเลย แค่นี้แหละ นี้ตีฮิตคอหนึ่งใช่ปะ พี่ชวนสามแล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบพิเทค แวน
ปล่อย
มันยืนเท่าไหร่นะ
สิบสาม
โอ้ยเยดโด
ยืนแบบไดเมนไง
โอ้โหขี้แวนพาแวนจบเทิร์นดิ
เจ็ดเค โอ้โอ้
โอ้โอ้
เอ้าหมดแล้ว
เอาหมดแล้วกระจอกหมดเอาหมดหมดแล้ว
หมดรีเว้ย อ่ะไป ไปเจเนเรชันเจเนเรเตอร์
เฮ้ย เจฟฟี่ไอทีกี่ทีกี่ทีก็เพื่อนกัน
อย่างที่ย เอเซนไง อืม มีก็ไม่มีด้วยเอาเอาไงดีวะเอานี่ก่อน เปิดมาเชียร์ด้วยกัน เอาไม่ใช่ละ เรียเอาเรียด้วย สามสี่ห้าห้าใบห้าใบ อืมพอ อ่ะพี่เดีย มีร่วง โอ้ย สองร้อยนี่บวกเจ็ดพัน
โอเค
ตอนกลับ บวกห้าพันนี่บวกไปหมื่นสอง
อืม ปรับเนาะ
ครับเลย
เหยียดแหมพลังเยอะเกินไอ้เหี้ย
เอ๊ะ ระเบิด
ระเบิดคอสโมไอ้สัตว์เกาะทองเลย
<laughs> คอนโม โกเซนไง
โก ไม่โกเซนโกเซียนไง
โกเซียนไอ้เหี้ย ข้าง
เท่าไหร่
เก้าพัน
แตกก็ได้
สามสามครับ
ปล่อยเอ้ยเอ้ยเท่าไหร่นะ
สามหมื่นสาม
สามสามเลยปล่อยปล่อยปล่อย
พลัง
เจโด โนทิก
สิบสี่
ของห้าพัน
อืม
อันนี้แรงอ่ะ
นี้สิบเก้า
ห้าพัน
นี้เป็นสิบเก้าเก้าบวกเก้า ยี่สิบแปด
สองแปด
ขีดเดียว
เอานี้ได้ปะ มีตัวเดียว ผ่านไหม
ผ่าน
เทิร์นจั่วสไตล์ฟรียังวะ มันได้ช่วงอะไรนะสไตล์ฟรีนี่ เทิร์นสาม หนึ่งสองสามโอ้ถึงแล้วเก็บหลุมเนาะ
อืม
สไตล์เจเนเรชั่นเนี่ย เออตัว
เก็บสองใบ
สองใบ normal ใช่ไหม
อืมไอ้เหี้ยเล่นฐานนู้นเยอะเกินลืมเทคฐานแรกเลย
เออ เล่นฐานปิ้นเยอะเกินเล่นท็อกซี่เยอะเกิน ลืมเลยใต้สองตัวอะไรเนี่ย
เล่นยังไงวะฐานเก่า
เล่น
ฐานเก่าเล่นยังไงวะ
เล่นเยี่ยงไรนี่
เย็ดเคเอา
มันกินกี่ตัววะ
เออ
ตัวนี้ไง
ของพี่เหรอ
ความหนึ่งกดฐานก่อนนะกินหนึ่งเนาะ
อืม
ข้อหนึ่งสองตัว ไม่มีเชี่ยตัวนั้นไม่มีว่ะตัวที่เป็นเด็กมันเกรดเกรดหนึ่งอะ ไม่มีไม่มี
เป็นหนึ่งหรือต่ำกว่าก็ได้
โซพอไหมเนี่ย
โอ้
นี่นะ
พอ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 
พอไหมเนี่ย
พอ
เกรดเกรดหนึ่งต่ำกว่าใช่ไหม
พอ ใช่
โอ้ย แม่ง เทคตัวนี้ทำไงวะความหนึ่งกินกี่ตัวเนี่ย
สามตอนตี
ตอนตีกินสามใช่ปะบวกหมื่น
เออแต่ความหนึ่งไงตัวเองก่อน
อืม
บวกหมื่นบวกขี้
ความหนึ่งหงายตัวเองเนาะ ยิง
ไม่ต้องแดกก็ได้นะ
จริงไหม
เออถ้าไม่แดกอีกฝั่งก็ไม่ต้องแดกไง
แต่ถ้าแดกอีกฝั่งต้องแดกใช่ปะ
ใช่
อืมอันนี้
เอาจังวะ
เอ้ยตัวนี้ไม่กดเทค เดี๋ยวก่อน ถูกแล้วใช่
อืม
ข้าง
อืม
แวน
เท่าไหร่อะ
เอ่ออันนี้บวกห้าสิบสี่สิบแปดของหมื่น ไม่กดเทคนะ อันนี้แวนตอนตีต้องกินสามใช่ไหม
อืม
หนึ่งสองสามอันนี้จั่วสองเนาะเทคนก
โอเค
หนึ่ง
สอง
สอง
สามหกเลย
ใช่แล้ว
อันนี้ อันนี้ สองแปดสามแปด อันนี้สามหก สามแปด หนึ่งอยู่
ได้เดหนึ่งได้ สามได้
เออสามแปดสี่แปด สิบเอ๊ะ อ่ะเออเออสิบ <laughs> ยี่แปดสามแปดสี่แปดสี่แปดนี้สามหก สี่หกสามใด
สามได้ ได้นะ
อืม
ฮิวพลังข้างฮิวหนึ่งขึ้นปะ สีแดงไหม
สีดำ
ขึ้นวะ จบเทิร์น แล้วก็ขี้นกกลับสองใบ ฟรึบได้เล่นไง ได้เล่นไง
มือไปอ่ะ
มือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป
เครียดไหม
เครียดเครียด
เครียดนะเลยเหรอแต่คิดก่อนเธอหน้าเล่นตัวเลยดีเครียดไม่ได้เล่นนาน
สี่ได้ก่อน นี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยจริงไหมนี่ อ๋อสีแดง ว่าหาแดม
อืมอยู่ไหนละ
เครียดไหม
ห้าพัน
เครียดเครียดนะเลยเหรอ จริงจังนะเลยเหรอ
นี่บวกห้าพัน
โอเค
จั่วแปะ เออ หงาย
เออ แวนตีได้เหรอ
สิบสอง
สองขอห้าพันใช่ไหม ห้าพัน
แวนเลย
แวนปล่อย
ปล่อย
ปล่อย
ขี้หนา
ปล่อยแวน
ขี้หนา
มาดีกูไม่กลัวขอคิดอะ
ขี้แวนพลังค่า
What? What the fuck? โอเค
ขี้แวนพลังค่า
กลัวโกงกูแล้วไอ้สัตว์
ขี้ว่าง่ายอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาแตกแล้วเหรอเอาเอาแพ้แล้ว
ก็บอกอยู่ว่าขี้เนี่ย
เอา พลังแวน เอากูตายเอ้า มันตีเท่าไหร่นะ
มันอ่ะสองหกบวกหมื่นห้า สี่ สองหกบวกหมื่นก่อนสามหกสี่หนึ่ง
อืม สี่หนึ่ง
เออสี่หนึ่ง
สามหก
ห้ามห้ามหนึ่งขึ้น
โดนหมื่นเอ้ยน่าจะสองได้ได้โถเอ้ยปรับประมาทเกินไปไง
อ่ะ อันหน้าสองได้ได้แต่กูได้สองได้ไง
ประมาทเกินไป
ไอ้กูได้สามได้
ประมาทเกินไปแย่นะ
โอ้
โอ้ย
โอ้คิดว่ายืนสามแดมแล้วรอดเหรอ
โอ้ย โอ้ยจริงๆเสียดายว่ะไอ้เฮียกูชอบประมาททุกทีเลยไอ้เฮียกระจอกจริง
โอเคนะน้องน้องหนูๆไปงานแข่งอย่าปล่อยนะสามแดม
เอออย่าปล่อยอย่าปล่อยด้วยการได้การไป
ไอ้เหี้ยบ๊ายบาย
บายบาย